ถ้าหากท่านใด ที่เคยเดินทางผ่านเข้าเส้นทางสายสุขุมวิทซอย 101 ท่านจะได้เห็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่ฐานสี่เหลี่ยม ซึ่งอาจจะสร้างความฉงนสนเท่ว่า พระเจดีย์องค์นี้เหตุใดจึงมีขนาดใหญ่โตถึงเพียงนี้ แต่ท่านอาจจะยิ่งประหลาดใจมากขึ้นถ้าหากทราบว่า ภายในมหาเจดีย์ขนาดใหญ่นั้น ภายในมีห้องต่างๆสำหรับการฝึกปฏิบัติธรรมและส่วนต่างๆที่เรียกกันว่านครธรรมหรือเมืองแห่งธรรมะซึ่งอยู่ในบริเวณของวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย 101 เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้นอกเหนือจากจะมีมหาเจดีย์นครธรรมแล้ว ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหยกเขียวบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเจ้าแม่กวนอิมหยกที่เป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลก โดยการสร้างของพระเกจิอาจารย์ผู้ซึ่งสร้างวัดในประเทศไทยมาหลายต่อหลายวัด และยังได้เดินทางไปสร้างวัดไทยในต่างประเทศอีกหลายต่อหลายแห่งด้วยกัน ท่านเป็นพระผู้ที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาให้ทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยของเราได้อย่างลึกซึ้งและยิ่งใหญ่นั่นก็คือ พระราชธรรมเจติยาจารย์ หรือพระอาจารย์วิริยังสิรินทโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย 101 เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างตำนานใหม่ของพระพุทธศาสนาแห่งศตวรรษนี้ และเหตุที่มาของการสร้างทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเดชพระคุณเจ้าท่านได้กระทำไปนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งหาที่เปรียบได้ยาก ดังที่เราจะศึกษาจากชีวประวัติของท่านโดยสังเขปดังต่อไปนี้ พระราชธรรมเจติยาจารย์หรือพระอาจารย์วิริยังสิรินทโรท่านนี้แต่เดิมท่านมีนามว่าวิริยังนามสกุลบุญทีกุล เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 7 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2463 ตรงกับปีวอกแรม 13 ค่ำเดือนอ้ายณสถานีรถไฟปากเพรียวจังหวัดนครราชสีมา โดยโยมบิดาท่านชื่อขุนเพ็ญภาชนารมณ์ โยมมารดาท่านชื่อคุณแม่มั่นบุญทีกุล และท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 16 ปี เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2478 ณ วัดสุทธจินดา ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระธรรมธิติยานเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยที่ก่อนหน้านั้นเด็กชายวิริยัง ท่านก็เคยได้พบกับการสมาธิมาแล้วโดยบังเอิญ
หลังจากที่ บิดา ออกจากราชการแล้ว ก็ไปอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ณที่นั้นเอง ที่ทำให้ อาตมาได้รับรสพระสัทธรรม คือได้พบกับ พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ในคราวนั้นได้เข้าไปวัดโดยที่ไม่ได้เจตนา ก็คือว่าเขาชวนให้เข้าไป แต่ว่า ผู้คนที่เขาไปนั่นเขาก็ไปเพียงต่อสวดมนต์ อาตมา ไปไม่ได้ต่อเพราะว่าอ่านหนังสือออกแล้ว เมื่อนั่งอยู่ที่นั่น ตั้งแต่2 ทุ่มจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน ก็รู้สึกว่าอึดอัดอย่างยิ่งทีเดียวเพราะไม่เคยนั่ง แต่ว่า จะด้วยเหตุผลอันใดไม่ทราบ เรานึก ว่าไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วแต่จิตได้กลับกลายไปเป็นสมาธิโดยไม่รู้ตัว ปรากฏว่าเรานี้ออกจากร่างเราไป แล้วก็เดินไปในที่แห่งหนึ่ง เกิดความเย็นสบายอย่างมาก ได้ประมาณ4 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาที่ร่างเดิม ลืมตาขึ้น พอดีเขาก็เลิกจะกลับบ้าน อาตมาก็ถามพระอาจารย์ว่าเอ๊ะที่ผมเป็นอย่างนี้ อะไรเกิดขึ้น พระอาจารย์กงมาก็บอกว่าวิริยัง อันนี้มันเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเธอเป็นสมาธิตั้งแต่ยังไม่ได้ คือยังไม่ได้หัดสมาธิเลย นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาตมาก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา
หลังจากที่เป็นสามเณรได้เพียงเดือนเดียวพระอาจารย์กงมาเห็นว่า สามเณรวิริยังรูปนี้เอาจริงเอาจังทางสมาธิ จึงได้พาออกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเข้าสู่ดงพญาเย็นอันเป็นป่าดงทึบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขณะนั้น ในระหว่างธุดงค์ไปนั้นท่านก็เพียรสมาธิตามป่าเขาในถ้ำด้วยความตั้งใจจริงและเมื่อกลับมาถึงวัดสามเณรวิริยังก็ติดเชื้อไข้มาลาเรียขึ้นสมองจนเป็นเหตุให้หมดลมหายใจไปถึง 25 นาที แต่ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์น่าประหลาดเพราะท่านฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปสามเณรวิริยังก็ได้ติดตามอาจารย์กงมาไปทุกหนทุกแห่ง ปฏิบัติอาจารย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจตลอดระยะเวลาทั้งธุดงค์และจำพรรษาในวัดป่าจนกระทั่งอายุได้ 20 ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณวัดทรายงามบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยมีพระปัญญาพิสารเถระเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วท่านก็จำพรรษารับใช้พระอาจารย์กงมาต่อไป ซึ่งพระอาจารย์กงมาท่านก็ไว้ใจ ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆให้แก่ศิษย์มาตลอดเช่นกันจนในพรรษาที่สองเมื่อพระอาจารย์กงมาท่านถ่ายทอดวิชาความรู้ให้หมดสิ้นแล้วท่านก็ได้พาศิษย์ของท่านเดินทางด้วยเท้าจากจันทบุรีไปยังจังหวัดสกลนครเพื่อไปพบกับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และมีโอกาสได้เป็นพระอุปถากอย่างใกล้ชิด โดยได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆจากพระอาจารย์มั่นตลอดระยะเวลา5 ปีจนกระทั่งพระอาจารย์มั่นละสังขารไป ตลอดระยะเวลาที่ท่านศึกษาและได้รับใช้พระอาจารย์มั่นในช่วงสุดท้ายแห่งชีวิตนั้นพระอาจารย์วิริยัง ท่านได้มีโอกาสฝึกทางปฏิบัติและได้รับแนวความคิดทางธรรมต่างๆจากพระอาจารย์มั่นอย่างถ่องแท้เอาละครับอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของพระอาจารย์วิริยัง พระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคอีกท่านหนึ่ง พักสักครู่เดียวครับพระอาจารย์วิริยังเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย101เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร ท่านได้ศึกษาหาความรู้กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตถึง5 ปีหลังจากนั้นท่านก็ได้นำเอาความรู้การปฏิบัติของท่านมาสร้างวัดมากมายหลายต่อหลายวัดด้วยกันเช่นวัดบ้านห้วยแคนตำบลหนองเทียนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครและต่อมาในปีพ.ศ. 2487 ท่านก็ได้สร้างวัดมณีคีรีวงศ์จังหวัดจันทบุรี วัดวิริพลาราม บ้านเต่างอยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีและต่อมาก็สร้างวัดดำรงธรรมารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีซึ่งได้สร้างไว้เป็นที่ธุดงค์วิปัสสนากรรมฐาน และต่อมาในปีพ.ศ. 2493 ท่านก็สร้างวัดที่ 5 คือวัดสถาพรพัฒนา อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี และวัดที่ 6 ในปีพ.ศ. 2506 ท่านได้สร้างวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย 101 เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่ตั้งของพระมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ ใต้ฐานมีเนื้อที่ 4,800 ตารางเมตรมีชื่อว่าพระวิริยังมงคลมหาเจดีย์ภายในแบ่งออกเป็นส่วนๆเช่นส่วนนครธรรม จะมีห้องฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับพุทธประวัติและคอมพิวเตอร์ที่เปี่ยมไปด้วยข้อมูลทางพระพุทธศาสนาพ่วงกับอินเทอร์เน็ตและสิ่งต่างๆมากมายส่งเสริมความรู้ทางพระพุทธศาสนาและนอกจากนั้นยังมีห้องประชุมห้องอาหารห้องสมุดที่มีสื่อที่ทันสมัย ในการค้นคว้าและห้องหลวงปู่มั่น อันเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเถระพระอาจารย์ของท่าน และอีกนานาประการในนครธรรมแห่งนี้ และภายในบริเวณวัดก็จะมีถ้ำวิปัสสนา ถ้ำที่สร้างคล้ายๆกับถ้ำธรรมชาติสำหรับเป็นที่วิปัสสนากรรมฐานและศึกษาสมาธิสามารถบรรจุได้ถึง300คน และสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถจะละเลยไปได้นั้นก็คงจะเป็นพระพุทธรูปหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมหยก ซึ่งสิ่งมหามงคลทั้งสองนี้ได้ถูกแกะสลักจากหยกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อพระอาจารย์วิริยังท่านได้เดินทางไปพบกับหยกชิ้นนี้ในเหมืองทองคำในบริเวณยอดภูเขา King Mountain และได้นำหยกชิ้นนี้มาถึงประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2535 ก่อนที่จะให้ช่างประติมากรรมฝีมือดีชาวอิตาลีเป็นผู้สร้างประติมากรรมที่มีค่ามากที่สุดอีกอย่างหนึ่งของโลก และในที่สุดพระพุทธรูปหยกเขียวบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในนามพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยหน้าตักกว้าง1 เมตร 66 เซนติเมตรสูง2 เมตร 20 เซนติเมตรสวยงาม ก็ประดิษฐานอยู่ณศาลาพระหยกวัดธรรมมงคลแห่งนี้โดยที่ใต้ศาลาแห่งนี้ก็ได้จัดเตรียมสำหรับบรรจุอัฐิบรรพบุรุษซึ่งพระอาจารย์ท่านได้ตั้งใจสร้างให้ถูกหลักฮวงจุ้ย เพื่อสำหรับจัดเป็นระเบียบของการเก็บอัฐิตามประเพณีชาวไทย
อาตมาเนี่ยทำอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อเสียเงินมากแล้วก็ควรให้มีประโยชน์ อย่างที่พระมหาเจดีย์นี้สร้างหมดเงินถึง75 ล้านในสมัยนั้นใต้ฐานพระเจดีย์ก็ทำเป็นที่นครธรรมสำหรับเรียนสมาธิ หรือที่ ศาลาพระหยกใต้ฐานพระหยกก็ทำที่เก็บอัฐิเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ บรรพบุรุษเพราะว่า อัฐินั้นเอาไปเที่ยวทิ้งเรี่ยราดก็ไม่ได้เป็นการเคารพอาตมาก็เลยทำให้ที่ฐานพระหยกเพื่อที่จะให้ เป็นประโยชน์แก่บรรพบุรุษของพวกเรา แล้วก็ทำให้ถูกกับศาสตร์ของหวงจุ้ยที่เขาบอกมาว่าต้องมีดินน้ำไฟลมข้างบนอาตมาก็ทำเป็นสระ แล้วก็มีดินน้ำไฟลมพร้อม เป็นสระอยู่ข้างบนก็ไม่ต้องการที่จะให้ คนเนี่ยเดินอยู่ข้างบนเพราะว่ามีน้ำเป็นสระแล้วเนี่ยคนเดินไม่ได้ถ้าไม่เป็นสระคนไปเดินก็ไม่เป็นการเคารพอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ บรรพบุรุษก็ได้สร้าง ที่เก็บอัฐิขึ้นมา ก็เป็นอันว่าอาตมาได้ทำงานให้แก่พระพุทธศาสนาตลอดถึงการสร้างวัดในต่างประเทศ คือประเทศแคนาดาถึง 6 วัด คือวัดแวนคูเวอร์ โตรอนโต ออตตาวา น้ำตกไนแองการา แอดเมนตัน แคนการี แวนคูเวอร์ การดำเนินการทั้งหมดนี้ก็ด้วยบารมีของพระหยก ที่ได้สามารถมีกำลังเพื่อที่จะทำงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาสมดังเจตนาที่อาตมาได้ให้ไว้แก่ตาพระขาว
จึงถือได้ว่าศาลาพระหยกแห่งนี้ทั้งมากด้วยคุณค่าและสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมพร้อมทั้งไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย เป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกอย่างหนึ่งในการจัดระบบระเบียบของการทำพิธีกรรม อีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของพระอาจารย์วิริยังแห่งวัดธรรมมงคล สุขุมวิทซอย101เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครกันต่อ พักกันสักครู่เดียวครับพระอาจารย์วิริยังเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย101เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร นอกเหนือจากท่านจะสร้างวัดธรรมมงคลที่ยิ่งใหญ่เป็นวัดที่6แล้วท่านยังสร้างวัดหนองกลางตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพร้อมวิทยาลัยสงฆ์กำแพงแสนมีกุฏิ80หลังอาคารเรียน3อาคารเป็นวัดที่7และสร้างวัดสิริกมลาวาสหรือที่เรารู้จักกันในนามวัดใหม่เสนานิคมซอยเสนานิคม1มีกุฏิ40หลังเป็นวัดที่9และวัดอมาตยารามจังหวัดปราจีนบุรีมีเนื้อที่60ไร่เป็นวัดที่11พร้อมทั้งสร้างวิทยาลัยที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่และสร้างสำนักสงฆ์วังน้อยจังหวัดอยุธยามีเนื้อที่108ไร่เป็นวัดที่12ส่วนวัดที่13นั้นท่านสร้างวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมซอยอุดมสุขสุขุมวิท103กรุงเทพมหานคร และวัดที่14เป็นวัดญาณวิริยาเทมเพิล เป็นวัดไทยที่สร้างขึ้นณเมืองแวนคูเวอร์รัฐบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา วัดที่15ก็เป็นวัดไทยในต่างประเทศ ชื่อวัดญาณวิริยาเทมเพิล2ที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดา วัดที่16ชื่อวัดธรรมวิริยาราม1เมืองออตตาวาประเทศแคนาดาวัดที่17วัดธรรมวิริยาราม2ที่น้ำตกไนแองการาออนตาริโอประเทศแคนาดาวัดที่18วัดธรรมวิริยาราม3เมืองแอดเมนตัน ประเทศแคนาดา วัดที่19วัดธรรมวิริยาราม4เมืองแคนการีประเทศแคนาดา ทั้ง19วัดที่ท่านได้สร้างมาแล้วนั้นล้วนแล้วแต่มีความสวยงามสมเป็นศาสนสถานแม้ในต่างประเทศก็เป็นเสมือนการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ศาสนาประจำชาติบ้านเมืองของเรา
โครงการที่หลวงพ่อกำลังสร้างอยู่เวลานี้ ที่วัดนี้มีอะไรครับ
คือโครงการเวลานี้กำลังสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของนครธรรมที่เรื่องการที่จะทำสมาธินี่นะ เป็นโครงสร้างเป็นโครงการ แล้วก็โครงการที่จะ ขยายศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อนุเคราะห์เด็ก แล้วก็จะสร้าง มหาวิทยาลัยสงฆ์ อะไรเหล่านี้
ทั้งแนวความคิดการก่อสร้างอย่างจริงจังและการปฏิบัติอย่างจริงจังที่หลวงพ่อพระอาจารย์วิริยังท่านได้สร้างมานั้นท่านได้เพียรพยายามทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองและนอกจากนี้ท่านยังได้สร้างบุคลากรในการถ่ายทอดวิชาความรู้ทางการสมาธิอันจะมีประโยชน์ต่อประชาชนที่ฝึกฝนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์โดยท่านมีโครงการสอนสมาธิแก่บุคคลทั่วไป อีกทั้งท่านยังมีการช่วยเหลือในการประชาสงเคราะห์แก่เด็กและเยาวชนในโครงการประทีปเด็กไทย โดยส่งเสริมและให้การช่วยเหลือเด็กเล็กที่ตกระกำลำบากทั่วประเทศ และในโอกาสอันดีนี้เองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันรับฟังพรจากพระเกจิอาจารย์ผู้สมแล้วแห่งการเชิดชูหน้าเคารพนับถือสมเป็นแบบอย่างที่สมเกียรติยศ พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ พระราชธรรมเจติยาจารย์ หรือพระอาจารย์วิริยังสิรินทโรเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลสุขุมวิทซอย101เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ในสุดท้ายนี้ อาตมาขออวยพร ให้ ท่านทั้งหลายที่ได้มาชมรายการนี้ ให้ประสบความสุขความเจริญงอกงาม คิดอะไรให้สมความปรารถนาทุกประการแต่ว่า ก่อนแต่ที่จะจบรายการนี้ก็ขอฝากธรรมะเล็กน้อยให้แก่ท่านทั้งหลายว่า คนเราที่เกิดมานี้ ต้องมีความแก่และความตาย ธรรมะเท่านั้น บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเรา เมื่อเราเอาบุญเป็นที่พึ่งแล้ว ชีวิตของเราก็มีประโยชน์ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี